สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับที่ คอยทัศนฟุตบอลจากผมครับอาจารย์อุ้มคนเทาๆครับเมื่อวานนี้ให้ไปสี่คู่ครับ ก็กิน เข้าทั้งสามคู่ครับอีกคู่หนึ่งเสียครึ่งหนึ่งครับ วันนี้ครับวันอาทิตย์ที่ยี่สิบหกครับ ประจำเดือนตุลาคมวันนี้ อันดับหนึ่งครับจะลงการการแข่งขันครับเดี๋ยวมาเรามาดูผลคู่แรกกันก่อนนะครับ คู่แรกครับเป็นทางด้านของ วูฟแฮมตันวันเดอร์เลอร์ครับพบกับ เบิร์นลีย์ ครับ เป็นทางวูฟแฮมตันวันเดอร์เลอร์ครับอันดับยี่สิบกับอันดับที่สิบเจ็ดครับ เจอกันวันนี้ วูฟเนี่ยเป็นบ๊วยของตารางพรีเมียร์ลีกครับ ราคาเปิดมาอยู่ที่ปอปอครับน่าจะไหลไปถึงครึ่งลูกครับ แต่ผม เห็นว่าวันนี้น่าจะเป็นโอกาสดีครับเพราะเบิร์นลี่ก็ไม่ได้แข็งแกร่งอะไรนะครับ วูฟต้องหาโมเมนตัมในการกลับมาในครั้งนี้ครับ วันนี้วูฟน่าจะเฉือนชนะไปได้ นะครับ ให้ให้ที่ที่วูฟแฮมตันวันเดอร์เลอร์นะครับส่วนคู่ที่สองนั้นเป็นอาร์เซนอลพบกับ คริสตัลพาเลซนะครับ ราคาเปิดออกมาก็ค่อนข้างที่จะ แพงอยู่นะครับ ราคา ไหลไปลูกลูกควบลูกครึ่งนะครับ ก็ ซึ่งผมก็เป็นแฟนบอลของอาร์เซนอลครับ ผมมองว่านัดนี้อาร์เซนอลชนะแน่นอนครับ นะ แต่ต้องรอลุ้นเม็ดสองครับถ้าเกิดให้ชัวร์ๆก็ หนึ่งลูกมีแน่นอนนะครับว่าจะยิงขาดหรือไม่นะครับเพราะว่าวันนี้เป็นโอกาสดีครับที่ จะต้องทำแต้ม ฉีกทิ้งห่างลิเวอร์พูลไปให้ได้นะครับ วันนี้ให้ไปที่เด็ดไปที่อาร์เซนอลครับถึงแม้ว่าจะไม่มีกาเบรียลมาคาเยสนะครับที่บาดเจ็บไปนะครับ แต่ก็มีกองหลังนะครับ อีกหลายตัวนะครับที่ที่สามารถมาทดแทนกันได้ นะครับ คู่ต่อไปนะครับ เป็นบอร์นมัธครับกับนอตติงแฮมฟอเรสต์ คู่นี้นะครับ บอร์นมัธกับนอตติงแฮมฟอเรสต์ อ่าบอร์นมัธกับนอตติงแฮมฟอเรสต์เนี่ยผมขอให้ นอตติงแฮมฟอเรสต์ครับ นะเพราะบอร์นมัธเนี่ย กับนอตติงแฮมฟอเรสต์ฟอเรสต์เนี่ยเพิ่งเล่นบอลยุโรปมานะครับแล้วก็ ชนะมานะครับนัดนี้ก็น่าจะนะครับน่าจะ รักษาฟอร์มเก่งไว้ได้นะครับให้ ลองมาที่นอตติงแฮมฟอเรสต์ครับอีกคู่หนึ่งครับเป็นแอสตันวิลล่าพบกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ นะครับ ดูดูแล้วเนี่ย วิลล่า ยัง ดูดีอยู่นะครับวิลล่า วิลล่าดูดีอยู่วิลล่าดูดีอยู่นะครับ คาดว่าน่าจะไม่แพ้เกินลูกต่อครับ ส่วนคู่สุดท้ายเป็น ส่วนในคู่ดึกครับเป็นทาง แอสตันวิลล่าพบเอ้ยไม่ใช่ครับ ทางเอเวอร์ตันพบกับสเปอร์ครับ นัดนี้เนี่ย เอเวอร์ตันได้อยู่ใน เจ้าบ้านนะครับ น่าจะ มีความพร้อมนะครับยิงยากครับวันนี้ถึงแม้ว่าราคาจะตอบมาไม่แพงครับ แต่ก็ขอให้อยู่ทางเจ้าบ้านครับ ซึ่งมี เกมรับที่เหนียวแน่นครับ แล้วก็เกมรับเกมรุกที่น่ากลัวนะครับ ผมมองว่า น่าจะมีแต้มครับสำหรับเอเวอร์ตันวันนี้ในบ้านครับ ไม่แพ้แน่นอน เพราะฉะนั้นทีเด็ดวันนี้ครบแล้วครับ ผมจะขึ้นไว้ให้ข้างบนนี้เลยนะครับ ข้างบนนี้ นะครับ ขอบคุณมากครับผม